สวัสดีครับ พบกับผมต้นกล้าชัยอนันต์ปัญชู ทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์แบบนี้นะครับในเกษตรสเปเชียลครับ เกษตรสเปเชียลวันนี้พาไปที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงชายฝั่งสมุทรสาครไปดูการเลี้ยงปลาการ์ตูนกันนะครับ ที่ตอนนี้กำลังได้รับความนิยมในหมู่เกษตรกร และผู้ที่สนใจเลี้ยงเป็นปลาสวยงามครับ ที่ศูนย์วิจัยแห่งนี้นะครับเพาะขยายพันธุ์ปลาการ์ตูนได้ปีละไม่ต่ำกว่า แปดหมื่น ตัว แต่ก็ไม่เพียงพอกับที่ตลาดต้องการ โดยเฉพาะปลานีโม่ตลาดนิยมมาก ราคาจึงสูงเป็นพิเศษ การเลี้ยงปลาการ์ตูนสิ่งสำคัญก็คือน้ำต้องสะอาด มีการเพิ่มออกซิเจนในน้ำตลอดเวลา ควบคู่กับการใช้ระบบกรองจากธรรมชาติ มีกรวดฝอยเปลือกหอย และสาหร่ายแทบทุกประเภทที่นำมาใช้ได้ เช่นสาหร่ายผักกาด ที่ผมถืออยู่ก็คือสาหร่ายเม็ดพริกไทยนะครับ ท่านผอ.บอกว่าทานได้ ผมก็เลยลองชิมดู อืมรสชาติเนี่ยบรรยายไม่ถูก แต่ได้กลิ่นสาหร่ายแบบเต็มๆครับ สาหร่ายช่วยดูดซับของเสียและมูลปลา ในบ่อเองก็ต้องจำลองให้เหมือนธรรมชาติมากที่สุด ส่วนการให้อาหารถ้าเป็นปลาการ์ตูนอายุ ห้าถึงหก วัน จะให้กินอาร์ทีเมียวันละสองครั้ง ช่วงเช้า เก้าโมง และบ่าย สามโมง ติดต่อกัน สิบห้า วัน จึงค่อยฝึกให้กินอาหารเม็ดสำเร็จรูป จนลูกปลาโตและจับขายได้ ส่วนพ่อแม่พันธุ์จะเลี้ยงด้วยอาหารสดและอาร์ทีเมียตัวเต็มวัยนะครับ ที่เห็นสีเขียวๆแบบนี้เป็นอาหารที่มีส่วนผสมของสาหร่ายชั้นดี เพื่อบำรุงให้พ่อแม่พันธุ์สมบูรณ์เต็มที่พร้อมที่จะให้ไข่
ปลาการ์ตูนเลี้ยงง่าย สามารถจะอยู่ในตู้ที่ไม่กว้างมากนัก แต่ว่าสำคัญเราต้องดูแลคุณภาพน้ำให้ดี ให้อาหารที่ถูกต้อง เขาก็จะมีอายุยืนยาว แล้วผมว่าในปัจจุบันก็ผู้เลี้ยงก็มีความเข้าใจมากขึ้น เครื่องไม้เครื่องมือก็ทันสมัยขึ้น ราคาถูกลง การจัดตู้ปลาการ์ตูนปลาทะเลต่างๆเนี่ยก็ได้รับความนิยมขึ้น เพราะว่าค่าใช้จ่ายลดลงแล้วก็ทำง่ายขึ้น
สิ่งที่สำคัญอีกอย่างนะครับ คือสภาพของโรงเลี้ยงอากาศต้องถ่ายเทสะดวก และมีแสงสว่างที่เพียงพอ การเลี้ยงแบบนี้จะให้ไข่ตลอดทั้งปี โดยเฉลี่ยเดือนละสองครั้ง โดยแม่ปลาหนึ่งตัวจะให้ไข่ เจ็ดร้อยถึงสองพัน ฟองเลยนะครับ แต่การเลี้ยงปลาทะเลสวยงาม เหมาะสำหรับท่านที่มีเงินทุนพอสมควร เนื่องจากเป็นการเลี้ยงที่ต้องใช้น้ำทะเลมาเลี้ยงครับ หลักสำคัญในการเลี้ยงปลาการ์ตูนก็คือน้ำอาหารและสภาพแวดล้อมต้องเหมาะสมนะครับ จึงจะทำให้ปลาการ์ตูนนั้นมีอายุยืนและให้ไข่ตลอดทั้งปี และพบกันได้ใหม่ทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์แบบนี้กับผมต้นกล้าชัยอนันต์ปัญชูในเกษตรสเปเชียลสำหรับวันนี้สวัสดีครับ